ร้อยคำสอนหลวงพ่อจรัญ ทิตธัมโม พระเดชพระคุณ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ทิตธัมโม เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มีปฏิปทาจริยวัตรที่งดงามเป็นสุปฏิปันโน หาได้ยากยิ่ง ได้สร้างความดีไว้มากมายเป็นแบบอย่างที่ดีของศิษยานุศิษย์ทุกหมู่เหล่า หลักธรรมคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นแนวทางให้ลูกศิษย์นำไปประพฤติปฏิบัติให้รู้แจ้งเห็นจริงตามมรรคธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นทางสายเอกที่จะทำให้ผู้ปฏิบัติตามพ้นจากความทุกข์ได้ คำสอนที่รวบรวมนี้เป็นคำสอนที่สั้นๆของหลวงพ่อจรัญมีใจความชัดเจนให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องนั้นๆได้อย่างพอเพียงแก่การนำไปปฏิบัติมีพระพุทธพจน์บทหนึ่งใจความว่าคาถาบทเดียวที่บุคคลฟังแล้วสงบระงับได้ย่อมประเสริฐกว่าคาถาแม้ตั้งพันแต่ไม่มีบทอันเป็นประโยชน์เลย แม้ว่าวันนี้หลวงพ่อจะละสังขารเข้าสู่พระนิพพานแล้วด้วยวัย แปดสิบเจ็ด ปี แต่ด้วยศิษยานุศิษย์ทั้งหลายและผู้เขียนได้ดูแลรักษาสุขภาพเบื้องต้นเป็นประจำทุกอาทิตย์ สิบ กว่าปี ต่างยังคงภาคเพียรปฏิบัติตามคำสอนเจริญรอยตามครูบาอาจารย์ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ทิตธัมโม ตราบที่สุดแห่งธรรม หนึ่ง พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งความเพียรพยายาม ผลทุกอย่างต้องขึ้นมาจากการสร้างเหตุที่ทำให้เกิดผลที่ตนต้องการด้วยความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่อง ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่มีการสูญเสียใดๆ ที่น่าเสียใจเท่ากับการเสียเวลา เสียเวลาเพียงหนึ่งวินาทีก็เท่ากับสูญเสียส่วนหนึ่งของชีวิต อายุที่เราได้นั้นคือชีวิตที่เราสูญเสียไป สอง เวลาเป็นสิ่งเดียวในโลกที่ทุกคนได้รับเสมอกัน ไม่มีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบกันเลยแม้แต่คนเดียว แต่ใครจะใช้เวลาแต่ละวินาที อย่างมีคุณค่าและคุ้มค่ากว่ากัน นี่แหละเป็นเรื่องน่าคิด สาม พระพุทธองค์ทรงเป็นเพียงผู้ชี้ทางแห่งความดีให้เท่านั้น เราไม่ประกอบกรรมดีด้วยตัวเราเองแล้ว จะไปสวดมนต์อ้อนวอนหรือบูชาท่านด้วยอามิสที่มีค่าเพียงใด ท่านก็ไม่อาจเป็นที่พึ่งแห่งเราได้ เพียงแต่นับถือแต่ไม่ปฏิบัติจะได้อะไรหรือ สี่ ขอท่านจงถามตัวเองว่ามีสักวันหนึ่งไหม ในชีวิตของท่านที่ได้ใช้ด้วยการตามระวังรักษาศีลและประคองจิตของท่านให้น้อมไปแต่ในทางที่เป็นกุศลตลอดวัน มีสักชั่วโมงหนึ่งไหมที่ท่านได้ใช้สติเฝ้าดูการดำเนินของจิต เฝ้าดูปฏิกิริยาอันสับสนของจิตที่มีต่ออารมณ์ภายนอกตลอดหนึ่งชั่วโมง หากท่านไม่เคยทำดังนี้เลย ไม่นึกเสียดายหรือว่าตลอดเวลานานปีในชีวิตของท่าน ท่านจะใช้เวลาเหล่านั้นไปได้สารพัดอย่าง ไม่เลือกว่าจะเป็นในทางที่เป็นสาระหรือไม่เป็นสาระ แต่ท่านไม่ได้ยอมใช้เวลาแม้แต่สักวันหนึ่ง หรือเพียงชั่วโมงหนึ่ง เพื่อพิสูจน์สัจธรรมของพระพุทธเจ้า ห้า พระพุทธเจ้าสอนให้คนขยันหมั่นเพียร บางคนชอบแต่พักผ่อน อย่าลืมว่ามีดยิ่งลับยิ่งคม สมองยิ่งใช้ยิ่งคล่อง ส่วนการพักนั้นยิ่งพักยิ่งจะทำให้ปัญญาทึบ คนยิ่งทำงานยิ่งจะอายุยืน งานที่ทำจะยิ่งทำให้สติปัญญาแตกฉาน หลักที่ควรจำคือ ขยันเอาการงานสะอาด ฉลาดรอบคอบ ชอบระวังตั้งใจตรง ทรงศีลธรรมนำถูกทาง ปลูกสติดำริชอบ ประกอบกุศล ผลอนันต์ ถ้าทำได้ทั้งเก้าข้อนี้ จะก้าวไปสู่ความเจริญ จะประสบผลสำเร็จ จะได้งานได้การเป็นกำไรของชีวิต หก พระพุทธเจ้าสอนให้เราดูตัวเอง ให้ใช้ปัญญาพิจารณาทุกข์ที่เรามาปฏิบัตินี้ ก็เพื่อมาดูตัวเอง เพื่อพัฒนากายพัฒนาจิต ตั้งสติอารมณ์ การปฏิบัติต้องผ่านความยากลำบาก เพื่อที่จะได้รู้ว่าทุกข์ของเราเป็นเช่นนี้แหละหนอ คนอื่นก็มีทุกข์เหมือนกับเรา คนที่ไม่เคยปฏิบัติกรรมฐาน จะไม่เห็นว่าทุกข์เป็นอย่างไร เจ็ด คนมีธรรมะเป็นคนขยัน คนปฏิบัติธรรม มีแต่ความขยันหมั่นเพียร ไม่มีขี้เกียจเลย คนมีคุณธรรม มีคุณค่าสูงมาก ถ้าจิตใจมีคุณธรรม มีคุณค่าของจิต ผลงานก็ตามขึ้นมา ชีวิตมีค่า เวลาก็มีประโยชน์ เกิดขึ้น เรามาปฏิบัติธรรมกันต้องให้ถึงธรรมะ อย่าลดละภาวนา ได้ตลอดรายการ มีสติสัมปชัญญะ สวยน่ารักจริงๆ จะเดินจะยืนจะนั่ง จะนอนจะเหลียวซ้าย แลขวา จะคู่เหยียดเหยียดขา จะมีระบบระเบียบ เพียบด้วยวินัย มันจะออกมาชัด จะควบคุมตัวเอง แปด คนเราตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตาย เหตุที่ชักนำให้เกิดมามีความทุกข์นั้น ได้แก่ตัณหา เมื่อดับตัณหาซึ่งเป็นเหตุเสียแล้ว ทุกข์ซึ่งเป็นผลย่อมดับไปตาม เพราะว่าตัณหาเป็นเหตุของอุปทาน คือความเข้าไปยึดถือเบญจขันธ์ว่าเป็นตัวตนอันเป็นจุดอุบัติของทุกข์ทั้งปวงดังนั้น เมื่อตัณหาดับอุปทานก็ดับไปตาม เมื่อความเข้าใจยึดถือเบญจขันธ์ห้า ในขณะเดียวกัน เบญจขันธ์ก็เป็นอันถูกถอนไปด้วยในขณะเดียวกัน เบญจขันธ์ที่ดำรงอยู่ก็จะเป็นแต่สักว่าเบญจขันธ์ที่แปรเปลี่ยนจะเสื่อมจะแตกทำลายไปอย่างไร ก็ไม่ก่อความทุกข์ให้แก่ใคร เพราะไม่มีใครเข้าไปยึดถือมันเสียแล้ว เก้า คนที่มีสติสัมปชัญญะจะเป็นมนุษย์บริสุทธิ์ เหมือนทองคำธรรมชาติ เหมือนเจ้าเงาะป่า ปากมันไม่พูด จิตไม่คิด ทำสมาธิภาวนา ข้างในมันไม่มีปัญญาเรียกว่าพระสังทอง ถ้าเราทำได้เช่นสัมผัส แล้วมีสติ เราจะยิ้มแย้มแจ่มใส จิตใจก็ร่มเย็นเป็นสุข จิตมีสติ มีความสุข จิตใจสงบไม่วุ่นวาย เพราะสำรวมสังวรแล้ว ระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้น ไม่ให้ความประมาทเกิดขึ้น เท่านี้ก็มีความสุขแล้ว นัตถิสันติปะลัง สุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี สิบ ถ้าเราเอาน้ำสกปรกไปล้างถ้วยชามสกปรก จะหายสกปรกหรือต้องเอาน้ำสะอาดไปล้างมันถึงจะสะอาดหมดจด เหมือนเราบำบัดน้ำเสียออกจากหัวใจ นั่งภาวนาพองหนอยุบหนอ เป็นต้น ก็เหมือนขจัดน้ำเสียออกไป ทำให้จิตใจดี อารมณ์ดี หายใจเข้ายาวๆ หายใจออกยาวๆ แล้วกำจัดน้ำเสียที่อารมณ์นั้นออกไปทีละหยดทีละหยด แล้วน้ำที่เหลืออยู่ก็จะใส นั่นแหละท่านจะรู้ตัวท่านเองว่าท่านมีกรรมอะไร ท่านมีอะไรเป็นโรคประจำตัวบ้าง แยกแยะออก ถ้าน้ำใสจะเห็นก้นแก้ว น้ำขุ่นจะมองไม่เห็น ไม่งั้นจะกลายเป็น เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นความชั่วเป็นความดี เลยไม่รู้ตัวว่าตัวเองชั่วกับมีทิฏฐิ ใครเตือนไม่ได้โกรธทันที สิบเอ็ด ศีลนี้ไม่ได้หมายความว่าต้องไปรับกับพระวัดโน้นวัดนี้ แต่ประการใดท่านมีสติไหมหนึ่งนาที หรือห้านาทีของท่าน ท่านมีสติควบคุมจิตไหม มีสัมปชัญญะรู้ตัวรู้นอกรู้ใน รู้จิตรู้ใจรู้สิ่งที่มีประโยชน์ รู้กาลเทศะกิจจลักษณะ รู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษ รู้สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์หรือไม่ประการใด ตรงนี้คือศีล สิบสอง ใครจะไปเหนือมาใต้ก็ตั้งสติไว้ ไม่ต้องกังวลสนเท่แต่ประการใด ใครจะอย่างไร เราไม่รู้สึกอะไร จะได้อะไรเสียอะไรเฉย ตั้งสติไว้จะสบาย ไม่สบายอย่างไร ก็ธรรมดา ไม่อยากรักใคร ไม่อยากเกลียดใคร ไม่มุ่งหวังสิ่งใด ไม่มุ่งหมายอะไรจากใคร ก็รู้สึกว่าไม่มีเรื่องต้องวุ่นวาย ไม่มีปัญหา ซึ่งเป็นสัญญาณแห่งการ ซึ่งเป็นสัญญาณแห่งการไม่มีภัย อดและทน ดวงดีแชนแนลขอขอบคุณแหล่งที่มาเนื้อหาที่เป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ทุกคนทุกท่านเจริญในศีลในธรรม สำหรับวันนี้ดวงดีแชนแนลขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง หากท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ